เมนูประจำวันจันทร์ที่ 7 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อน Lunch Time บาเล่ริซอตโต้ โอดามากิมูชิ soy flavor pork spring rolls ซุปแครอทและแอปเปิล Snack Time corn dog และแตงโม After Snack โดรายากิไส้ช็อกโกแลต เมนูประจำวันอังคารที่ 8 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมแอปเปิลพาย Lunch Time ข้าวอบธัญพืช มักกะโรนีทูน่าซอสเพรโต ไข่ลูกเขย ต้มข่าไก่ โครอกเกะมันฝรั่ง ซุปมะเขือเทศ และสาลี่ Snack Time Butter Bear คุกกี้และแก้วมังกร After Snack Pumpkin มาร์แลนด์ เมนูประจำวันพุธที่ 9 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมซาลาเปานมสดไส้สังขยาใบเตย Lunch Time คัตสึเคอรี่ rice egg pasta โอโคโนมิยากิ บาร์บีคิวไก่ เทมปุระเห็ด ซุปสาหร่าย และกล้วย Snack Time เต้าหู้นมสดและแอปเปิล After Snack คัพเค้กฟักทอง เมนูประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมเค้กกล้วยหอม Lunch Time ข้าวผัดรถไฟ บุตะคาคุนิ จิมดัก ไข่ม้วนดาชิ ผัดผักสี่สหาย ซุปอิตาเลียน และแตงโม Snack Time โรตีกรอบและสาลี่ After Snack วุ้นเลโก้ เมนูประจำวันศุกร์ที่ 11 เดือนตุลาคม Milk Time นม และขนมนามะโชกุปัง Lunch Time ข้าวผัดมะเขือเทศ เบบี้กวางตุ้ง เทบาซากิ chicken wings ทูน่าซูชิ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ซุปไข่สไตล์ญี่ปุ่น และข้าวโพดต้ม Snack Time homemade มะลิลาเทราโต้ และกล้วย After Snack เลมอนมาร์แลนด์